ให้ฉันดูแลเธอ รักเธอได้ไหม
สายด่วนกรมสบสหนึ่งสี่สองหกให้บริการข้อมูลโควิดในเรื่องการจัดเตรียมโรงแรมเป็น State Quarantine and Alternative State Quarantine นอกจากนี้สายด่วนหนึ่งสี่สองหกยังให้บริการข้อมูลการรับบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์การใช้บริการสถานพยาบาลเอกชน ร้านนวด ร้านสปา อุ้มบุญ การประกอบโรคศิลปะ อสมแจ้งเบาะแสร้องเรียนสถานพยาบาลเอกชนร้านนวดร้านสปา โทรมาได้เลยนะครับสายด่วนกรมสบสหนึ่งสี่สองหกพวกเราพร้อมดูแลคุณนะครับ